เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุขเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
ฝันว่า คืออาจจะคิดก่อนนอนเยอะเพราะว่าคิดเยอะช่วงนี้คิดเยอะเป็นบ้าเป็นป่วงคิดว่าเอ่อกลัวว่าถ้าเกิดภัยพิบัติหรือเกิดภัยธรรมชาติจะทำยังไงคือห่วงคาโลอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วทีเนี้ยก็น่าจะคิดก่อนนอนแหละมั้งแล้วก็เลยฝันว่าน้ำอ่ะท่วมบ้าน ฝันว่าน้ำท่วม แล้วก็เลยแบบเออเอาลูกแก้วไปถวายปู่ด้วยก็เลยคิดว่าโอ้ พอดีเลย จัดเลยค่ะเก้าเก้ากับห้าแปด ฟัง พี่เคยตามแล้วไม่ถูกเลยคิดว่าอย่าขัดลาบน้องเลย <laughs> แล้วก็วันที่ห้าพฤษภาเราก็จะทำ บวงสรวงที่บ้านแล้วแล้วก็ตักตักบาตรทำบุญพระแล้วก็ทำโรงทานที่บ้านเจอตัวจริงสวยมากค่ะคุณค่าเจอที่ไหนเอ่ย อย่าบอกนะเจอที่วัดเจอที่วัดคือหน้าสดมาก ขอพิกัดค่ะได้เลยจ้า ได้เลยได้เลย ถ้าฝันเห็นน้ำท่วมบ้านดีนะจริงหรอ ฝันว่าน้ำท่วมพากระโลนหนีขึ้นไปอยู่ชั้นสองน้ำมาแรงมากเหมือนสึนามิอ่ะแบบเห็นเลยนะว่าเป็นคลื่นน้ำมาแล้วก็รีบวิ่งขึ้น แม่ซื้อเก้าเก้ากับห้าแปดไม่กลับเยี่ยมจริงๆหนูกลับหนูกลับ หนูกลับ อืม เอ่อ กินหมูกระทะกันไหม ซื้อหมูกระทะมาด้วยแหละ บ่รวยบ่รวยค่ะบ่รวย บ่รวยเพราะว่า บ่ได้ซื้อหลาย บ่ได้ซื้อหลายซื้อเพราะประมาณ ซื้อเพราะประมาณหนูเป็นคนบ่กล้าซื้อเลขหลายดอกพี่ๆเพราะว่าหนูย่านเนี้ยมันบ่ถูก ย่านเนี้ยมันบ่ถูกแล้วมันเบิดหลายแม่ทำใจไม่ได้ ทำใจไม่ได้ก็เลยแบบว่าเป็นคนที่เล่นแบบซื้อน้อยซื้อแค่แบบ พอดี อืม โอ้ยดีใจ TikTok ฟื้นคืนชีพดีใจมาก เมื่อตอนกลางวันไลฟ์คนก็ดูเยอะขายของฉ่ำ ขายของแซ่บอะขายของโนอุตส่าห์ตามคุณแม่ <laughs> ช่วยไม่ได้ค่ะซื้อเลขไม่กลับนี่ช่วยไม่ได้จริงๆนะคะได้ค่าน้ำตกขึ้นบอบอค่ะค่าน้ำตกแพงกลัว ค่าน้ำตกแพงกลัวมื้อนี้ซื้อลูกแก้วเบิร์ดหกพัน ลูกแก้วอ่ะลูกแก้วอ่ะอันใหญ่ๆข้างบนอ่ะพันกว่าบาทนะ อันที่สูงสุดเลยอ่ะที่แบบสีแบบน้ำตาลน้ำตาลหน่อยอ่ะพันกว่าบาทแล้วก็ลูกเล็กลงมาก็จะแบบ หลายร้อยอะไรเงี้ยแล้วก็ลูกน้อยๆน้อยๆน้อยๆอีกอ่ะเออคือวันนี้ซื้อทั้งหมดหกพันที่ซื้อลูกแก้วไป ตะกร้าไม่ขึ้นหนูยังไม่เปิดครับหนูยังไม่เปิดครับ หนูยังไม่เปิดตะกร้า ไปเที่ยววันไหนไปสิบเก้าค่ะ ไปสิบเก้าตื่นเต้นมาก โอเคไหมโอเคค่ะชอบเพอเจอร์ไม่เป็นไรไม่มีอะไรเลยค่ะความจริงก็คือไม่มีอะไร เป็นคนแบบเพอเจอร์ค่ะ <laughs> เป็นคนเพอเจอร์เป็นคนแบบ เอ่อเหมือนเวลาที่มีอะไรที่ตัวเอง นอยหรือไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยก็จะกลั่นกรองออกมาเป็นคำพูดที่ดีเพื่อให้พลังบวกกับทุกคนเพราะเรารู้สึกว่าเวลาที่เราให้พลังบวกกับทุกคนน่ะเราจะรู้สึกดีแล้วเราจะรู้สึกมีพลังกลับมาหาเราแล้วมันก็จะทำให้สิ่งที่เราไม่สบายใจหรือสิ่งที่เรานอยอยู่อ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะมันคือการฮีลตัวเองนั่นแหละทุกคน อืม เที่ยวไหนคะ ไปญี่ปุ่น คุณแม่เก่งอยู่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ พี่ๆแต่ว่าวิธีที่แบบฮิวตัวเองได้คือ สิ่งที่หนู พิมพ์หรือโพสต์อ่ะมันคือความจริงมากเลยนะ ทุกคนทุกคนน่ะลองไปส่องกระจกแล้วก็ลองมองดูตัวเองนะคือตัวเราอ่ะมีแค่คนเดียวในโลกเวลาที่เราเหนื่อยหรือเวลาที่เราท้อหรืออะไรอ่ะให้เรามองกลับไปในวันที่เราแย่กว่านี้ถ้าถ้าหนูเชื่อว่าบางถ้าคนอายุมากแล้วหรือคนที่มีประสบการณ์แล้วหรืออาจจะไม่ได้อายุมากอายุน้อยกว่าหนูแต่ว่าประสบการณ์มันอาจจะเยอะมากๆให้เราอ่ะลองมองย้อนกลับไปในวันที่แย่มากๆมากๆมากๆแบบวันที่มันหนักที่สุดในชีวิตเราอ่ะแล้วเราผ่านมันมาได้ให้เรามองตรงนั้นแล้วให้เรามองว่า เฮ้ยเราเก่งมากเลยนะที่ผ่านปัญหาตรงนั้นมาได้อ่ะ แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราในตอนนี้คือดีที่สุดแล้วเพราะเราผ่านปัญหาที่หนักๆมาแล้ว นะคะ มันช่วยฮีลตัวเองได้เยอะมากๆค่ะ ให้เรามองกลับไปในวันแย่ๆแล้วเราจะรู้สึกว่าวันนี้มันดี แต่แต่แต่เราอย่าไปเราอย่าไปมองในวันที่ดีแบบสมมติวันนี้เราแย่แต่เราไปมองวันที่เราเคยสุขอ่ะมันจะทำให้เราทุกข์กว่าเดิม เราให้เรามองวันที่เราทุกข์กว่าวันนี้ แล้วมันจะทำให้เรามีความสุขขึ้นนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องไปคิดน้อยใจว่าเมื่อไหร่เราจะ ดีเหมือนคนอื่นเมื่อไหร่เราชีวิตเราจะดีเมื่อไหร่เราจะแบบสบายอะไรเงี้ยไม่ต้องไปคิดแบบนั้นคิดแค่ว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็เชื่อพรุ่งนี้ไม่ดีหรือวันต่อไปไม่ดีหรือเดือนนี้ไม่ดีเดือนหน้าก็ดี ฮะ เดือนหน้าก็ดีได้ เดือนต่อไปก็ดีได้เวลาถ้ายังไม่ตายอ่ะทุกคนสามารถใช้ชีวิตกันได้ตลอดเวลา ไม่ไม่ไม่มันหนูว่าถ้าเป็นลักษณะนี้น่าจะปกติค่ะ TikTok น่าจะปกติไม่ไม่ได้ดีดหรอกไม่ได้ดีดไม่ได้ดีด เดี๋ยวมันก็ดีดคนขึ้น แต่หนูว่าหนูจะเอามันมาตั้งตรงนี้แหละหนูว่ามันไกลไปอ่ะใช่ปะ แต่หนูก็อยากกินหมูกระทะตอนเนี้ย